ขอเชิญร่วมทำบุญสืบสานพระพุทธศาสนา บูชาปูชนียาจารย์ ทำบุญครบรอบ 24 ปีวันละสังขารหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2567 นี้ ณ วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ 8 กันยายน 2567 เชิญร่วมพิธีบวงสรวงเทพเทวา บูชาคุณหลวงปู่สวง พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พิธีมอบทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรและนักศึกษา พิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ ร่วมทอดผ้าป่าบูชาคุณ 2,567 กอง กองละ 2,567 บาท หรือตามกำลังศรัทธา เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูโกศลสิกขกิจ หรือหลวงพ่อพุธวายาโม 0812659154 0996253859 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ หรือเพจ Facebook มูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน สืบสานพระพุทธศาสนา บูชามหาปูชนียาจารย์